สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทางจีจี้ดาริญญาบอสของดูคาติ ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่าจะเลือกใครมาเป็นทีมเมทของเป็กโก้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แล้วครับ หนึ่งในประเด็นที่พูดถึงและจับตามากที่สุดใน MotoGP เวลานี้คือดูคาติจะเลือกใครมาเป็นทีมเมทของฟรานเชสโก บัญญาในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเต็งที่สุดตอนนี้มี สาม รายชื่อครับ หนึ่ง เอเนีย บาเตเนนี เจ้าของเก้าอี้เดิมที่ไปได้แบบไร้รอยต่อ คอเก้มาติน ที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆครับในตอนนี้ และมาร์ค มาเกวส ชื่อนี้ไม่ต้องเอ่ยนามสกุลและไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับ จีจี้ ดาริญญาออกมายืนยันถึงความยากในการตัดสินใจเรื่องนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องกัดฟันเลือกมาหนึ่งคน และการเลือกนั้นหมายถึงการมีโอกาสที่จะสูญเสียอีกสองคนให้กับคู่แข่งอีกด้วย ซึ่งดาริญญาเผยว่าจะพยายามให้มีข้อสรุปเร็วที่สุด เพื่อที่คนผิดหวังจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆจากทีมอื่น มาฟังคำกล่าวของจีจี้ดาริญญาบ้างครับ ดาริญญาได้พูดว่าเป็นเรื่องยากมากที่ต้องตัดสินใจครับ พวกเขาทุกคนต่างทำผลงานได้อย่างเหลือเชื่อ และไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ณ จุดนี้เราไม่ควรดึงเวลาการตัดสินใจให้ยืดเยื้อนานเกินไป คือเราต้องให้ความเคารพพวกเขาด้วย เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่สูญเสียโอกาสอื่นๆ การแข่งขันที่เลอมอง ทุกคนทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเก่งมากๆ รวมถึงเอเนียบาเตนินี เขามีการแข่งขันยอดเยี่ยม แม้ว่าจะจบอันดับที่สี่ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของเขาทั้งหมด ซึ่งจุดนี้ผมรับรู้ดี เราจะคำนึงถึงประเด็นนี้ การเลือกนักแข่งมาคนหนึ่ง จากพวกเขานั้นเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะต่างคนต่างทำในสิ่งที่เหลือเชื่อ มันยากมากที่เราต้องทำ แชมเปี้ยนจะต้องทนแรงกดดันได้ มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการคว้าแชมป์โลก แต่ผมไม่คิดว่านี่จะเป็นสิ่งที่นักแข่งของเราไม่มี พวกเขาต่างเป็นแชมป์ มันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าการตัดสินใจของเราไม่ควรนานเกินไปครับ แน่นอนมันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลา แต่เราจะไม่ยืดเยื้อให้นานเกินไป เพื่อให้คนที่ไม่ได้ไปต่อไม่สูญเสียโอกาสดีๆจากทีมอื่น และนี่ก็เป็นคำกล่าวของจีจี้ดาริญญานะครับ ซึ่งผมมีแถมอีกสองคนครับ และสองคนนี้เป็นตัวเต็งที่มีโอกาสมากที่สุดในการคว้าเก้าอี้ทีมโรงงานดูคาติครับ คนที่หนึ่ง มาร์ค มาเกวส คนที่สอง คอเก้ มาตินครับ ผมขอเริ่มที่มาร์ค มาเกวสก่อนนะครับ มาร์ค มาเกวสได้พูดว่า ตอนที่ผมเลือกมาขับดูคาติ เพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แข็งแกร่งที่สุด ผมอยากจะเห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง และผมรู้ตัวว่าผมสามารถขับมันได้ ดังนั้นปีหน้าผมต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีการวิวัฒนาการล่าสุด เพื่อที่จะต่อสู้ในการชิงแชมป์โลก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน สีไหนก็ตาม ผมตัดสินใจชัดเจน และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมาร์ค มาเกวสนะครับ เป็นบทความสั้นๆ มาฟังทางฝั่งของคอเก้ มาตินบ้างครับ มาตินได้พูดว่า อย่างไรก็ตามคงเป็นเรื่องที่ดี ถ้าผมได้ขึ้นไปขับดูคาติทีมโรงงาน แต่หากพวกเขาไม่ต้องการผม ไม่เลือกผม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ผมจะมอบพรสวรรค์ของผม มอบศักยภาพของผมให้กับทีมอื่น และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมาตินครับ ที่ได้ออกมาเปิดเผย ชัดเจนว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งคือเก้าอี้ทีมโรงงานดูคาติครับ สำหรับสองตัวเลือกที่ว่ากันว่ามีโอกาสมากที่สุดในตอนนี้ ที่จะไปเป็นทีมเมทของฟรานเชสโก บัญญาญาในปี สองพันยี่สิบห้า โดยทั้งมาร์ค มาเกวสและคอเก้ มาตินก็ได้พูดเหมือนกันว่าหากไม่ได้รับโอกาสนี้ พวกเขาก็พร้อมที่จะไปเป็นอริของดูคาติและไปอยู่กับทีมโรงงานอื่น และในตอนท้ายนี้ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าทำไมผมถึงตัดจากตัวเต็งสามคนเหลือแค่สองคน เพราะผมคิดว่าเอเนียบาเตนินี่นั้น ฟอร์มอาจจะยังไม่สู้ทางฝั่งของมาร์ค มาเกวสและคอเก้ มาตินครับ ผมเลยตัด choice ให้มันเหลือแค่สองตัวเต็งครับ และสำหรับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ